ใช่ว่าไม่ดีขึ้นนะครับ ยาแผนปัจจุบันยาปฏิชีวนะก็ดี ผมก็ประคับประคองตัวเองมาตลอด เมื่อได้ดื่มยาน้ำสมุนไพรหยองเหิงทำให้สุขภาพผมดีขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้น ผมถูกส่งตัวแล้วครับไปที่โรงพยาบาลมอหาดใหญ่ รักษาโดยแพทย์หญิงสุจิตราทองมากขนาดแผนกวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ที่โรงพยาบาลมอนะครับ ประกอบกับผมจบการเกษตรมา ผมรู้ทันทีเลยว่าที่นี่เครือข่ายที่นี่มีราชาและราชินี หมายถึงแบรนด์ของหยองเหิง แล้วก็ปุ๋ยเม็ดเจริญอินทรีย์พันธุ์ผมไม่เสียเวลาที่จะตัดสินใจเลยนะครับ ตอนแรกมาแบบไม่เชื่อ หลังจากนั้นนะครับ อาชีพเกษตร ยี่สิบ กว่าปีที่เรียนมา ผมไม่ทิ้งลงหม้อเด็ดขาด ผมใช้ปุ๋ยนี่แหละครับ พลิกชีวิตของตัวเอง ใช้ยานี่แหละครับ พลิกชีวิตของตัวเอง เวลาผมมีไม่มาก ผมมีเวลาแค่สั้นๆ แค่นั้นเอง มาสาขาพังงาเมื่อก่อนผมไม่เชื่อ ภรรยาเขาทำ ผมไม่ได้มาจากฐานะที่ว่าอย่างที่ทุกคนพูด คือมาจากความลำบากผมก็ไม่ใช่ ผมก็มีเงินเดือนอยู่แล้ว ผมก็มีรายได้อยู่แล้ว ไม่ถึงกับร่ำรวย แต่ว่าเดือนประมาณสี่ห้าหมื่น มันต้องพาเข้าครอบครัวเราได้อยู่แล้วในตอนนั้นนะครับ แต่โอกาสผมไม่เคยตัดสินใจเลย ผมมาฟังเป็นสิบสิบครั้งที่นี่มีแต่หน้าม้า เข้าไปสาขาพังงาทุกคนที่ผมฟัง เหมือนหน้าม้าจริงๆ ตบมือพูดแล้วก็ตบมือคนหนึ่งยืนท่องอยู่ บริษัทเจริญอินทรีย์พันธุ์เจ้าของคือคุณ สมชายอัศรีลาหา มีสินค้าเดินท่องท่องทั่วไปหมด ไม่ใช่ของผมเลย ผมว่าที่นี่เริ่มบ้ากันแล้ว เพราะว่านั่นหมายถึงว่าใจผมปิดปิดเอาจริงๆ ผมมาส่งแฟนผมนะครับ เป็นสิบครั้ง เขาขยันขยอให้ผมขึ้นไปนั่งฟัง ได้ไม่เกินห้านาที รำคาญด้วยเสียงด้วยบรรยากาศ ความเป็นหน้าม้าผมมีเงื่อนไขตัวเองเยอะแยะมากมาย มันผูกพันอยู่ในตัวเอง ผมเป็นคนสีดำครับ ตอนนั้นไม่ได้เป็นคนสีขาว แม้จะสีเทาผมก็ไม่ใช่ มาเพื่อบอกภรรยาว่ากลับไปขายของเหมือนเดิมเถอะ เพราะว่าเปิดร้านขายส่งอยู่ ผมลงทุนตั้งไว้เสร็จแล้ว มาอีกครับเป็นสิบสิบครั้ง ตอนหลังผมไม่ฟัง มาแค่ส่งแล้วผมกลับเข้าไปทำงานของผมที่ผมอยู่ประจำอยู่แล้ว คือสำนักงานเศรษฐกิจจังหวัดพังงา ถึงเวลาผมโทรเข้าเลย ผมไม่รู้บรรยากาศห้องประชุมเป็นยังไงแล้วนะครับ ตอนนั้น เสร็จแล้วยัง บอกว่าเดี๋ยวอึดอัดใจมาก <laughs> อึดอัดใจจริงๆ บอกว่าเดี๋ยวกลับไปที่บ้านคงต้องคุยกัน แต่มันเกิดจุดเปลี่ยน ด้วยมารยาทด้วยความสงสารคนที่เขาทำเราย่อมมารับรู้บ้าง ทนฟังจนจบหลายๆครั้งเป็นสิบสิบครั้ง คำพูดไม่กี่ประโยคของคนในห้องประชุม ทั้ง upline ทั้ง downline แล้วก็ทั้งคนอื่นๆที่เขามาทำงานกันทำให้เป็นอุทาหรณ์ทำให้ผมคิดเลยว่าขนาดคนแก่ๆยังทำได้ยังมีความพยายามที่จะทำแล้วผมคือใครศักยภาพผมก็พอมีทำไมผมถึงไม่ทำกลับไปท่านเชื่อไหมผมเริ่มเปลี่ยนตัวเองทันทีเลยครับ จากคนที่ไม่เชื่อ ตัวดำๆสีดำๆเงื่อนไขต่างๆในชีวิตที่ผมสวมโผนเอาไว้แล้วก็พันตัวเองด้วยเงื่อนไขไม่ใช่ไม่ว่างนะครับไม่ใช่มีเวลา แต่ใจไม่เปิดมันปิดตายองศาที่เปิดรับแค่ยี่สิบองศาสิบองศามันเพิ่มไปเรื่อยๆจนตอนนี้นะครับสามร้อยแปดสิบองศารับทันที ผมรับทุกอย่างที่คนอื่นพูดเมื่อก่อนผมทำตัวเป็นน้ำที่ล้นแก้วทำตัวเหมือนกับว่าแมลงป่องตัวหนึ่งพิษไม่มีสักนิดหนึ่งชูหาง คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้วใครจะพูดอะไรคิดว่าตัวเองรู้หมดแล้วจริงๆผมไม่รู้เรื่องเครือข่ายแม้แต่นิดเดียวครับไม่รู้เลย เมื่อผมเปิดตัวเองทันทีผมก็ทำทันทีเหมือนกันนะครับใช้ระยะเวลาแค่สองเดือนที่ผมปิดตัวเองใช้ระยะเวลาแค่ประมาณสองเดือนผมวิ่งเลยครับ วิ่งแบบใส่เกียร์หมาเลย ที่ไหนที่ไหนก็จัด โอ พี พี ที่ไหนก็จัดสัญจรภูเก็ตผมไม่ใช่ว่าง สี่โมงครึ่งถ้าผมเช็คเวลาแล้วผมต้องเซ็นชื่อออก หลังจากนั้นผมขับรถไปภูเก็ตทันทีผมไม่ถามหา upline หรือ downline ไม่ถามหาแม้แต่ใครสักคนไม่ชวนคนในบ้านด้วยซ้ำไปผมไปคนเดียวครับไปเพื่อเรียนรู้ให้ตัวเองจากเป็นสีดำให้เป็นสีเทาสักทีเพื่อให้ตัวเองเปลี่ยนสีขาวให้เป็นสีเทาแล้วมาเปลี่ยนสีขาวสักที ผมใช้เวลาตรงนั้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงตัวเองให้มาเชื่อกับธุรกิจเครือข่ายใช้เวลาก็หลายเดือนระหว่างเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ทำงานไปด้วยในเมื่อผมเชื่อปั๊บผมเรียนรู้ทันทีตรงไหนเปิดตรงไหนสอนใครคุยอะไรให้ผมฟังผมฟังทันทีครับผมไม่มานั่งเสียเวลาถ้าผมเดินทางไปเป็นร้อยกิโลผมไม่นั่งเสียเวลาเด็ดขาดสำหรับการนั่งพูดคุยกับคนข้างๆไม่มีทางเพราะเวลาผมมีน้อยเปิดรับสมองทุกขุมขนเลยนะครับเปิดรับฟังบนเวทีทันทีว่าทำยังไงถึงจะสำเร็จกลับไปที่สำนักงานนะครับแปดครึ่ง ผมต้องเซ็นชื่อทำงาน เที่ยงปั๊บผมต้องใช้เวลากินข้าวน้อยมากเพื่อมาที่สาขาศึกษาเข้า YouTube เพื่อศึกษาบริษัทสี่ครึ่งผมจำเป็นต้องเซ็นชื่อออกจากสำนักงานนะครับหลังจากนั้นคือเวลาของผมที่จะศึกษาแล้วก็คุยโทรศัพท์หาคนอื่นๆเพื่อเล่าความว่าที่นี่คือความจริง ร้อยทั้งร้อยพันทั้งพันไม่ใช่ว่าจะเล่าหนึ่งครั้งแล้วก็จะเชื่อเราทันทีนะครับผมโชคดีบ้างโชคร้ายบ้างคนอื่นไม่เชื่อไม่เป็นไร ผมก็ต้องทำตัวเองใหม่ครับ ลุกสักร้อยครั้งล้มสักร้อยครั้งไม่เป็นไรขอให้ลุกครับผมไม่ได้เลิก ล้มแล้วผมไม่ได้เลิกนะครับล้มแล้วผมลุกผมตั้งพยานตัวเองเลยว่าภายในหนึ่งปีเนี้ยภาพชายฝาผนังที่สาขาพังงาต้องมีชื่อผมไม่ได้คำนวณทันทีผมตั้งเป้าหมายว่า manager ขอสองปีหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันขอเฉลี่ยทันทีเลยว่า ปีละสามร้อยโกนะครับนั่นคือวิธีการทำงานของผมตอนนี้นะครับชีวิตครอบครัวของผมมีความสุขมากที่สุดเท่าที่พึงจะมีได้ เพราะว่าในเส้นเลือดของผมตอนนี้ทั้งสองคนผสมผสานกันให้เป็นชีวิตจอยแอนคอยซะแล้ว จริงๆนะครับสมองชั้นแรกก่อนจะปิดเข้านอนทานยาเสร็จก็ปิดด้วยจอยแอนคอยสมองชั้นต่อไปในการเปิดสำหรับรุ่งเช้าใหม่คือเปิดด้วยจอยแอนคอย